สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ของ มายด์ ฟอร์ดออโต้ นะคะสำหรับนะคะพี่ๆที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของ My นะคะ วันนี้ My มีโปรโมชั่นนะคะ สุดพิเศษนะคะมาฝากพี่ๆด้วยสำหรับรถคันนี้เลยนะคะ เป็นตัวกระบะนะคะแคป Next Gen XL Plus My ต้องบอกพี่ๆเลยนะคะ ว่าคันนี้ความพิเศษของเขาคืออะไร My ตกแต่งนะคะให้กับพี่ๆฟรีๆแบบนี้เลย ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมายจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็อย่างที่มายบอกว่าเป็นกระบะแคบ XL Plus ยกสูง ราคาของเขาจะอยู่ที่ 79,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 170 แรงม้า 405 แรงบิดนิวตันเมตรสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าเราได้ตกแต่งอะไรไปบ้าง ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เราจะใส่เป็นตัวฟอนต์ FORD ทำเป็นตัวสีดำตัดด้วยสีแดงแบบนี้ และใส่ในส่วนของตัวไฟ LED 3 ดวง กระจังหน้าตัวนี้เขาก็จะไม่ได้กว้างเท่ากับตัวทรงของ Raptor จริงๆนะคะ แต่ก็เป็นทรงของ Raptor เช่นกัน และใส่ในส่วนของตัวชุดครอบไฟหน้าให้ด้วยสำหรับตัว XL Plus หมายต้องแจ้งก่อนว่าของเขาอ่ะไม่มีไฟตัดหมอกเข้ามา ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากใส่ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเพิ่มเติม ตัวนี้สามารถแจ้งกับไมค์ได้เลยนะคะ ไมค์พร้อมที่จะใส่ให้นะคะ กับพี่ๆแบบว่าเต็มระบบแบบ full option ได้เลย ในส่วนของตัวด้านข้างในตัวคิ้วล้อตัวนี้ไมค์ต้องบอกก่อนนะว่าเขามาจากโรงงานเดิมๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้ว เขาก็จะมาเป็นสีแบบว่าดำด้านนะคะ และใส่ในส่วนของตัวยาง Monster AT3 ซีรีส์ยาง 265 70 ขอบ 16 จับคู่กันกับล้อนะคะที่เป็นลายของ Marvel ที่เป็นตัวสีดำตัดขลิบด้วยสีแดงแบบนี้ ก็คือเอาง่ายๆเลยชุดตกแต่งนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะตกแต่งแบบไหน อยากได้ไลฟ์สไตล์นะคะ ในการตกแต่งแบบไหนคือคุยกับไมค์แจ้งกับไมค์ได้ทั้งหมดเลยนะคะไมค์พร้อมที่จะจัดให้กับพี่ๆในส่วนของตัวลายสติกเกอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นลายสติกเกอร์แบบ Ranger แบบสายฟ้า มีคาด Wildtrak สีแดง แต่ในส่วนสติกเกอร์เราสามารถ request ได้อยากได้แบบไหน หรือเราจะดีไซน์ออกแบบเอง ตัวนี้ก็ได้เช่นกัน ในส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้ลูกค้าก็จะเน้นในเรื่องการใช้งาน เราจะใส่เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ ที่เป็นงานของ Outlander เป็นตัวมือจับนะคะ ทรงขายาวแบบนี้เลย ไฟท้ายใส่ชุดครอบให้ด้วย เพิ่มความดุดันนะคะ ให้กับตัวรถ และใส่ในส่วนของตัว Ranger อะคริลิกนะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงให้ด้วย มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ ที่เป็นงานของ Outlander เช่นกัน มีห่วงลากจูงสีแดงนะคะ แล้วก็ไฟนะคะส่องนะคะ ป้ายทะเบียน และไม้ต้องบอกก่อนว่าตัว XL Plus ของเขาจะไม่มีนะคะกันชนท้ายเข้ามา อันเนี้ยไม้ก็ใส่ให้กับพี่ๆแบบเต็มระบบเช่นกันเนาะ แล้วก็คันนี้อย่างที่ไม้บอกนะ ว่าตกแต่งให้กับพี่ๆแบบฟรีๆหล่อๆในไลฟ์สไตล์ออฟโรดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็การทำงานของไมค์ต้องบอกก่อนว่าขั้นตอนการทำงานนะไมค์ก็จะอัปเดตนะคะ ในระหว่างสั่งแต่งทุกขั้นตอนนะคะ ให้กับลูกค้า ตัวนี้ลูกค้าสามารถมั่นใจแล้วก็เชื่อใจได้แน่นอนนะคะ ก็คือเอาง่ายๆ เหมือนลูกค้ามาอยู่กับไมค์ที่โชว์รูมเลยสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวไมค์ก็จะขอตัวลาก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปนะคะรถรุ่นไหนนะคะ ให้กับพี่ๆดู อันนี้พี่ๆรอติดตามนะคะ ทุกช่องทางของ มายด์ฟอร์ดออโต้ ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ